เรามูน้อยแต่เราขอเยอะเล่นใหญ่ไปเลยดีกว่า เป็น one stop service เลยแล้วกันมีทั้งหมด6แขน6มือให้เปลี่ยนรุ่นแรก99องค์แล้วก็หมดภายใน1เดือนนะครับ อาชีพปัจจุบันเป็นโปรแกรมเมอร์ครับมีความมูอยู่บ้างเรามูน้อยแต่เราขอเยอะทำองค์พ่อขึ้นมาเลยเซตหนึ่งดีกว่าเราชอบงานทอยอยู่แล้วเราก็เลยเติมลูกเล่นเข้าไปในงานดีไซน์ของเราด้วยชิ้นแรกถือว่ายากเลยเพราะว่าเราไม่เคยทำมาก่อนทีมช่างที่ช่วยหล่อก็ยากเพราะว่าปกติเขาหล่อชิ้นเดียวคือจบละแต่ของเราอ่ะเราใส่ลูกเล่นให้สามารถเปลี่ยนอะไรได้ไงต้องหล่อแยกชิ้น คือเราเชื่อว่ามนุษย์ไม่น่าจะขอแค่ด้านใดด้านหนึ่งพอเราเริ่มไป research มันก็จะมีคนมาบอกว่าถ้าอยากจะบูชาเรื่องความรักต้องหาปางอะไรดีถ้าอยากได้การเงินปางอะไรดีถ้างั้นเราเอาให้เป็น one stop service เลยแล้วกันได้ทุกอย่างเลยของเราจะมีแบ่งเป็น3ด้านหลักๆคือการเงินการงานแล้วก็ความรักครับมีทั้งหมด6แขน6มือให้เปลี่ยนตอนแรกเรามีให้มือแค่3มือทุกคนสนับสนุนเราดีจังผลิตมืออีก1มือขึ้นมาครับเป็นด้านโชคลาภรุ่นแรกส่งไปถึงเขาถูกหวยพร้อมกัน3เจ้า ตอนนี้ของผมเน้นเป็นองค์พระพิฆเนศเป็นหลักที่กำลังผลิตกันอยู่ก็จะเป็นพระแม่ลักษมี จุดที่วางขายเลยคือเรารู้สึกว่าของเราพร้อมแล้วล่ะพอดีตอนนั้นน่ะผมได้ไปเจอกับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนครซึ่งมีงานคเนศจตุรถีพอดีก็เลยลองไปเริ่มจำหน่ายครั้งแรกดีเกินคาดเลยครับเราอ่ะไม่รู้เลยว่าราคาที่เราตั้งแรงไปไหมเอาจากบ้านไปแค่20กล่องเองหมดตั้งแต่วันแรกตอนนั้นราคาตั้งอยู่ที่ 3,500 รุ่นแรก99องค์เราก็หมดภายใน1เดือนนะครับตอนนี้คิวยาวเป็นต้นธันวาเลยโดยทั่วๆไปอ่ะเราก็จะทำเฉพาะสีทองสีขาวแต่ว่าอย่างตอนที่เราไปร่วมในงานพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะครับเราก็จะทำเป็นสีงาช้างก็จะมีเฉพาะแค่ในงาน อย่างของผมสามารถบูชาได้เลยอยู่แล้วแล้วก็กลุ่มทอยจริงๆก็มีถือว่าเป็นงานสะสมที่เราตั้งใจเราก็อยากให้มันเป็นธีมของเล่นด้วยอยู่แล้วผมตั้งใจดีไซน์มาไม่อยากให้เป็นองค์ที่ดูน่าเกรงขามเหมือนทั่วๆไปจะอยู่บนหิ้งแต่ว่าที่ผมเลือกทำแบบนี้กลุ่มเป้าหมายของผมคือคนทำงานก็ได้คนที่เพิ่งเข้ามามูก็ได้เพื่อที่จะสามารถวางบนโต๊ะทำงานก็ได้ให้ดูน่ารักเข้าถึงง่ายบวกกับลูกเล่นซึ่งเขาไม่เคยเจอกันสามารถเปลี่ยนมือเปลี่ยนด้านที่เขาอยากได้ก็เลยง่ายหน่อย 2-3 ปีมาเนี้ยอาร์ตทอยของไทยเรามันก็โตขึ้นมาเยอะ แล้วกระแสมูอ่ะเขาไม่เคยหายไปจากสังคมไทยอยู่แล้ว พอสองด้านมาเจอกันมันก็เลยยิ่งต่อยอดกันไปได้ จะมีเพจชื่อกาจนายาที่มีงานใหญ่ๆกับทางพิพิธภัณฑ์แหละปีนึงเราก็จะไปกัน 2 ครั้งที่ได้มาเยอะหน่อยจะเป็นของทาง X Twitter เนี่ยแหละลูกค้าของเราอ่ะจะเหมือนกับเพื่อนพอเขารู้ว่าเรามีงานเขาก็จะมา แล้วเพื่อนก็ช่วยซื้อแนะนำให้เราต่อไปอีกทุกธุรกิจอ่ะถ้าเริ่มมาขอให้ทำแล้วชอบกับมันอ่ะจะทำแล้วอยากทำต่อไปเรื่อยๆเราจะไม่เบื่อ โอ้อันนี้ยากเลยอ่ะ คือผมจะไม่ได้บอกว่าทำอย่างเงี้ยแล้วจะได้ 100% สมมุติว่ามีคนถูกหวย ผมก็จะบอกเขาแค่อาจจะเป็นสื่อกลางช่วยให้ได้พอดี ส่วนใหญ่เข้าที่ผมศึกษามาองค์พระพิฆเนศส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะชอบคนขยัน พวกเนี้ยส่วนใหญ่อ่ะจะได้